อ่าเขาเรียกว่าอะไร
สวัสดีครับผมพบกับก้าวโกโกไลท์นะครับ ตอนนี้น้องจักรีก็
ใช่
เหมือนจะพยายามไปฝั่งลาวให้ได้นะครับ <laughs> โอ้โหเนี่ย
ครับต้องไปยาวที่ไหนผมนัดคนมารับนะครับ นัดเรืออีกฝั่งน้องมารับนะครับ
คือ น้องเขาก็จะไปตรงนู้นนะมันจะเป็นเกาะตรงนี้นะต้องได้ข้ามน้ำไปนะครับคือ
จริงไหมจักรี
อืม
จักรีไปไหนเนี่ย
ไปถูกกฎหมายไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปแบบนี้นะครับ
ฮะ
เอาแล้ว
ไปถูกกฎหมายไม่ได้
ตรงนั้นคือแผ่นดินลาวแล้วใช่ไหม
รู้สึกจะ รู้สึกจะมีมีปัญหาเหลือเกินตั้งแต่มีปัญหาคุณออมาเนี่ย
แผ่นดินลาวแล้วใช่ไหมน่ะ
แผ่นดินยังแผ่นดินไทยอยู่
อ๋อยังไทยอยู่เนาะ
นี่ไงเรา
โอ้
เอากระโดดกระโดดเอากระโดดข้ามไปลาวเนี่ยกระทำท่ากระโดดข้ามไปลาวเนี่ย อึ๊บ เอ้ย
เออไม่ใจนี่หว่า
ไม่ใจด้วยว่ะมันต้องเปียกๆดิเฮ้ย
ใจอยู่ครับ ผมผมไม่ได้ว่ายน้ำข้าม ผมมีคนมารับ
โอ
อ๋อ
้ ขี้โฟมป่ะ
ขี่โฟมกลับบ่
อ่ะซูมซูมเข้านะซูมเข้าโอ้โห
สวัสดีทุกคนนะครับ
ถ้าไม่ซูมนี่ตัวเท่ามดตะนอยเลยนะครับ
นี่เวียงจันทร์เราไม่ต้องทำ border pass ข้ามหรือว่าไม่ต้องอะไรเราก็เห็นชัดเลยนะ
อืม
ชัดมากเลยเนาะ
ครับเจริญมากเลยทางดูตรงนี้นะครับเนี่ย
เจริญ เนี่ยเจริญนี่นะ
ดูตึกเนี่ย
ใช่ใช่
บอกคนละอัน
นู่นนู่นอันนู้นไงอันเหลืองอันหลังนี่ไง
นี่ตึกตัวนี้สวยมากเลยนี่ตึกอะไรพี่ชายรู้ไหม
ตัวอันอันอันไอไม่ใช่มันคนละที่แล้ว
<laughs> ตึก
ไออันอันนี้มันตอนตอนที่เขาประชุม
อันนี้ตึกอะไร
summit นะเขาก็เขาเรียกผู้นำเขาก็พักที่นี่หมดเลย
อืม
ที่พักหมู่นำเออเขาเรียกบ้านพัก เอ อี ซี เนาะ
อ๋อ
อืม นี่นี่เนี่ย
เดี๋ยวเราคนก่อน
คนไหนยัง
ตรงไหนคาสิโนครับเนี่ย <laughs> มีไหม
ผมว่าคนไทยแล้วบางคนยังไม่รู้นะครับว่ามันมีจุดหนึ่งที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมองเห็นสปป.ลาวหรือว่า
โอ้โห ใช่ครับ
มองเห็นนครหลวงเวียงจันทร์นี่ชัดมากก็คือจุดนี้นี่เองนะครับ
สวยๆทั้งนั้นเลย ดูตึกใหญ่ตัวนู้นก็กำลังจะสร้างนะครับตึก
เราอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่นะ
ตึกใหญ่นะครับกำลังจะสร้างด้วยนะ
อืม
นู่นนะครับ
ไอ้ตรงนั้นก็ไปก็ตลาดแคมโขงนะฮะนั่นก็เป็นตลาดแคมโขงอยู่ฝั่งนู้นกลางคืนเนี่ยเขาจะสว่างสว่างมากกว่าฝั่งเรานะ
อ๋อ ครับตัวนี้จะถ้าหยุดจุดนี้จะ ฝั่งนู้นจะเจริญกว่าทางนี้นะครับ
ใช่เขาจะเจริญกว่าทางทางทางบ้านเราเพราะบ้านเรามันแค่อำเภอของเขาเป็นเมืองหลวงไง
อืม
นี่ตอนนี้เขาก็ตึกเขาก็สร้างกันเยอะแยะนะ
ครับ
เราไม่ได้ข้ามไปเป็นปีแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นดอนจันทร์พาเลทตอนนี้เขาก็มีการ ทาสีใหม่ทำสีใหม่นะก็เจริญขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ตัวไหนครับตัวสูงๆนี่ป่ะ
ใช่ใช่เป็นตึกแรกที่มีลิฟต์
มันคืออะไรครับตึกนี้
เป็นโรงแรมครับ
อ๋อตึกเป็นโรงแรม
ดอนจันทร์พาเลท
คืนเท่าไหร่ครับ
คืนหนึ่งสมัยก่อนก็น่าจะร้อยร้อยเหรียญอะ
ร้อยเหรียญ
ครับประมาณสามพันสี่พัน
โอ้ อืม
ผมก็เคยไปพักนะไปเที่ยวลาวครั้งแรกผมก็พักโรงแรมนี้แหละ
อ๋อ
ครั้งแรกเพราะว่าไปนั้นไปกับบริษัททัวร์ ช่วงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ สบายดีหลวงพระบางเออ
<laughs> หนังกำลังฮิตเลย
เขาเรียกเที่ยวตามหนังที่ตอนนั้น
<laughs>
เราก็จะข้ามไป
อ้าวหนังก็โรงแรมนี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าก็คือคนไทยมันก็เริ่ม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 ข้ามไปเที่ยวอืม
อ๋อเริ่มไปลาว อืม
แต่ไปตอนนั้นผมมีพาสปอร์ตนะ
ครับ
มีพาสปอร์ตแล้วเพราะว่าปีแรกที่ไปเที่ยวครั้งแรกเนี่ยผมไปเที่ยวลังกาวี
ครับผม
ลังกาวีอยู่มาเลเซียแล้วก็ครั้งที่สองก็มาเวียงจันทร์ ก็ก็โอเคนะ
โอเคอยู่ครับ
ก็มาได้คือถือว่าใกล้มากเลย น้องจักรีก็เหมือนเดิมฮะเขาก็จะ อะไรนะ
ไม่รู้นะครับ
นะ
เอาโอเคครับผม
เดินทำอะไรจักรีเอ้ย
สำหรับ ก็ตอนนี้ก็น้องเขาไปไกลแล้วนะครับ กีก็ไปไกลแล้วนะครับผมโชคดีเด้อ บ่ต้องกลับเด้อ ไม่บอกโชคดีจากกีไม่ต้องกลับ อ่า ครับหานอนแถวนั้นแหละ เออ
จริงๆก็อาบน้ำเล่นได้นะนี่เนาะน้ำมันก็ใสอยู่เนาะ
ได้ครับข้างบนเขาบอกอยู่ครับ
มาเก็บผักบุ้งก็ได้นะเนี่ยผักบุ้งก็เยอะ
บางวันมีวัย
เฮ้ยมาเก็บผักบุ้งไปกินด้วยเนี่ยผักบุ้งบานเลย
บางวันมีวัยรุ่นมาเล่นน้ำไหมพี่ชัน
เหรอ
ครับ
สาวๆใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
เออ
<laughs>
มันก็มีขาวมีดำบ้างแหละ
จับปลาบึกให้กินหน่อยดิ
โอเคครับผมขอให้โชคจักรีโชคดีนะครับผมบ๊ายบาย
ขอให้จักรีโชคดีสวัสดีค่ะ
เรือก็มารับจักกี้แล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ย